การปรับ แนวรุกนะครับการแก้ปัญหาของเปโตรวิชจะคุณปัญญา
ใช่ครับ เสียไปต้องบอกว่า เป็นอันดับที่2ของเจลีกในเวลานี้แล้วนะครับ
21 ลูกนะครับ ต่อนะฮะ เอาละครับเป็นโอกาส ชนาธิปให้มาสั้นๆลูกนี้โอ้โหยังไงครับโดนไหมป้าจับยาวไปนี่ครับชนาธิป ลูกมันโด่งไปหน่อยธนากะเปิด ลูกนี้มงได้นะครับ
โอ้ pressing ของซัปโปโรในช่วง5นาทีแรกนี่ทำเอาแนวรับของ Oita Trinita ปั่นป่วนเหมือนกันนะครับ
จังหวะมงได้ก่อนครับธนากะ ดูความคล่องครับให้สั้นๆครับชนาธิปคืน บอลจังหวะ2เก็บได้นะครับ มิยาสวะแต่ว่า
เอสกันมาก่อนหน้านี้
เอาละครับนี่นะครับเอาดูการให้บอลครับของเมสซี่เจ สวยมากครับเติมขึ้นมา โอ้โห
เข้าซ้ายแล้วก็เบาไปนิดนึงดูครับชนาธิปไหลมาให้แล้วมีเวลาเลือกแล้วครับล็อกมาเข้าซ้ายแล้ว
จังหวะนี้ เก็บ2ได้ชนาธิปครับชนาธิปโอ้ยโดนกระแทกผู้สินผลักเลยครับโอ้โห
เอาไปนะครับ เล็กกว่าแต่ว่าความคล่องนี่ดีกว่า
แหม โอ้ แรกไม่ดีเองนะครับอิวตะ แล้วชนาธิปเนี่ยจ้องอยู่แล้วนะครับ ฉกบอลได้ ชนาธิปให้กับมิยาสวะ
คอนโซเล่เนี่ยอ่านเกมได้หมดเลยนะครับแล้วก็ตัดเอาบอลกลับมาครอบครองแบบนี้ได้เร็วเลย
อะไรเฟอร์นันเดสคล่องครับไปชนาธิป ซ้ายตามทางครับซึงะรออยู่
ครับซึ่งทางทีมงานจะสุ่มเลือกผู้โชคดีจากคอมเมนต์ทั้งหมดแล้วครับแล้วก็จะประกาศ
แต่ว่าธนากะ ดูครับชนาธิปคืนมิยาสวะเบิ้ลออกไปซ้ายครับ ชนาธิป ดูจังหวะครับ โอ้ยจะสวิชมาด้านข้างแต่ว่าฉลับหลังหมุนเปลี่ยนออกไปนี่แหละครับพลาดแล้วโอ้โห แม่จับ
ก็ต้องบอกว่ายังแก้ปัญหาไม่ตกนะครับและยิ่งให้
ผู้สินให้เล่นต่อครับไม่ฟาวล์ ชนาธิปดึงบอลลงสวยครับกลับไปใหม่ครับฟูกุริเบิ้ลลูกนี้โค้งไปมง จะสวนแล้วเอ้าจ่ายย้อนมานิดนึงครับ เพื่อที่จะ ได้มีพื้นที่เล่นบ้าง หลอกสวยครับบังดีครับชนาธิปมาวนเอาครับให้มาหาครับเฟร์นันเดสทางขวามี เมสซี่เจให้ฟูโมริเอาแล้วครับหยอดลูกนี้โอ้โหล้นครับแม่ วะเปิดลูกนี้เข้ามาเอ้าตวัดจังหวะนี้โอ้โหโดนไปเรียบร้อยเลยครับโอ้โหจนได้ครับ
โอ้โห เจเนี่ยมาประสานงานนะครับในแดนหน้า
ไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับ Chanathip เบิ้ลเร็วยังได้อยู่เอ้าเลกกี้เข้ามา โดนลงไปผู้สินว่าไงไม่ให้ชะงักอยู่โอ้ เข้าซ้ายซึ่งอะยิงไม่ได้เมสซี่เจ โอ้ต้องคือ เล่นสั้นย้อนออกมาเจเปิดนะครับ Chanathip เปิดเข้าไปติด ครับทุ่ม หมายกับ Chanathip ครับ Chanathip ไปเอง เล่นง่ายๆกับเมียสวัสดิ์ครับขึ้นมาฟูโมริชิงจังหวะนี้ บอลมันเสียจังหวะไปนิดนึงข้างบนนะครับถอยลงมาครับโออิตะ Chanathip คืน ให้ออกมาฟุกุโมริเปิดเข้าไปเอาสิงะมงได้ครับ แย่งกับ Chanathip อยู่ครับฟุกุโมริ เป้าหมายเอาครับ Chanathip ยิงโอ้ยมาลูกนี้เหมือนจะเข้าครับโอ้โหดีทุกอย่างแล้วนะครับไม่เข้าครับ
โอ้โห
Chanathip
นึกว่าหายเข้าสามเหลี่ยมไปแล้วนะครับดูครับจังหวะได้แต่งมาดีแล้วแล้วก็โอ้โหแต่บอลมันไม่เลี้ยวให้ครับซัดด้วยขวาเต็ม
เมียสวะให้ Chanathip ครับ ให้ออกมาด้านข้าง ฟุกุโมริอาจจะได้ประตูคืนหรือไม่นะครับซัปโปโรครับ Chanathip คืนให้กับอาราโนะครับ
ตัวจ่ายบอลนะครับ คู่กับมิยาสวะเลยนะครับ นี่เจโบ
ค่อยเซตบอลขึ้นมาครับ นี่บุก เยอะนะอิวาตานี่ อ้าวหลมตัวสไลด์ยังไม่ออกครับเตะทิ้งขึ้นมา
เสื้อเชียร์ของเจ Chanathip นะครับสโมสรฮอกไกโดคอนเซเลซัปโปโรปี 2020 นะครับมูลค่า 1,200 บาทฉาบฉวยถ้ามีข้อผิดพลาดของคอนเซเลซัปโปโร
อาราโนะทำชิ่ง Chanathip สวยมาก Chanathip ออกไปด้านข้าง
กะนะครับ <laughs> เป็นลูกได้ทุ่มนะครับแล้วก็บุกต่อของคอนเซเลซัปโปโร
ครับให้กับ Chanathip ครับคานิโกะตั้งป้อมจะเปิดเอา สิงะ ให้ตามช่อง Chanathip ไม่ Chanathip ไม่เสียบอลครับยังเล่นได้ต่อครับมง เอา Chanathip Chanathip เกือบ Chanathip ได้ครับเอาครับ Chanathip จังหวะนี้โอ้โหชนะกาครับ ยังไงต่อครับเปิดยาว ครับตะกลาสเก็บบอล 2-1โลเปส เฟเดเดสลูกนี้มีโอกาสเรียบร้อยครับโดนครับ1-1ครับเป็นนักเตะต่างชาติครับเฟเดเดส
โอ้โหเอาจนได้ครับต้อง
Chanathip นี่เป็นไงฮะออกมา ชนาธิปดึงบอลลงได้สวย ออกไปด้านข้าง โลเปสชนาธิป เข้ามาข้างในสิงห์ข้างใน ชนาธิป ชิปจังหวะนี้ โอ้โหตวัดมาครับอาราโนอาแล้วครับ บอลอยู่ที่ชนาธิป ความคิดคือคิดเร็วครับแล้วเสียบอล ยิง
ช่วงเขาเจ็บนี่ก็แลกกันเดือดเหมือนกันนะครับ แล้วก็จบเกมนะครับเป็น